สวัสดีค่ะ ท่องเว็บ Se-ed วันนี้จะพามาพบกับสินค้า Non Book กันค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราก่อนนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เรียบร้อยแล้ว ให้กดที่แถบเครื่องมือด้านซ้าย เลือกสินค้าอื่นๆ หน้านี้จะแสดงสินค้าในกลุ่มประเภทต่างๆ เราสามารถเลือกดูสินค้าในประเภทอื่นๆได้ อย่างเช่น ของเล่นเด็กเพื่อการศึกษา สินค้าเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จโทรศัพท์ สายเชื่อมต่อ AUX ลำโพงบลูทูธรุ่นต่างๆ หรือจะเป็นสินค้ากลุ่มสุขภาพความงามอย่างเจลแอลกอฮอล์ซึ่งมีจำหน่ายทั้งชนิดแกลลอน ขวดปั๊ม และชนิดหลอดพกพา สินค้าขายดีอย่างพิมเสนน้ำแบบหัวลูกกลิ้ง ยาสีฟันสมุนไพรการบูน ในกลุ่มต่อไปเราจะไปดูสินค้ากลุ่มอุปกรณ์สำหรับรถยนต์ อย่างที่ชาร์จโทรศัพท์ในรถยนต์ ที่วางโทรศัพท์ในรถ เราไปดูสินค้าในกลุ่มต่อไปกันเลยค่ะ สินค้าในกลุ่มต่อไปที่จะพามาแนะนำจะเป็นกลุ่มเสื้อผ้า กระเป๋า แว่นตา ประกอบไปด้วยถุงผ้าโชคดี ถุงผ้าสมหวัง กระเป๋าหนังแก้วลายคุณนวล หรือจะเป็นสินค้ากลุ่มอุปกรณ์สำหรับบ้านและสำนักงาน งั้นเราไปสั่งสินค้ากันเลยค่ะ สินค้าที่เราจะสั่งวันนี้เป็นแอลกอฮอล์เจลชนิดแกลลอน 1,000 มิลลิลิตร กลิ่นลาเวนเดอร์ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ 75% และว่านหางจระเข้ เมื่อเราได้สินค้าที่เราต้องการแล้ว กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดชำระเงิน และตรวจสอบสินค้าในตะกร้าอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เลือกช่องทางในการชำระ เลือกไปรษณีย์ธนาณัติ กดตกลง เลือกจังหวัดในการจัดส่ง เลือกรหัสไปรษณีย์ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง ที่อยู่ในใบเสร็จ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อย ตรวจสอบข้อมูลครบถ้วน กดยืนยันการสั่งซื้อ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลในการสั่งซื้อ เมื่อระบบทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลใบสั่งซื้ออีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้ว ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยค่ะ